ตุ๊ก บ๊วย ร่วมเฟรมสุขสันต์บอกลารังรักที่เคยอยู่ด้วยกัน จากประเด็นที่ตุ๊กชนกวนันท์ได้ออกมาประกาศขายบ้านที่เต็มไปด้วยความสุขและความทรงจำถึงเวลาที่ต้องปรับขนาดให้เล็กลงให้เหมาะสมกับ3คนแม่ลูกล่าสุดตุ๊กชนกวนันท์พร้อมหน้าน้องแพรวน้องภูมิและอดีตสามีบ๊วยเชษฐวุฒิกลับไปที่บ้านหลังนี้อีกครั้งร่วมเฟรมสุดอบอุ่นเป็นครั้งสุดท้ายพร้อมระบุว่าถ่ายรูปกับบ้านของเราเป็นครั้งสุดท้ายบ้านที่เราตั้งใจปลูกที่ที่เป็นบ้านเกิดของลูกๆทั้งสองที่เต็มไปด้วยความทรงจำขอบคุณเรื่องราวต่างๆของเรา4คนที่เคยผ่านมาด้วยกันกับบ้านหลังนี้ขอบคุณที่แวะมาอำลาบ้านด้วยกันนะคะ Move in Move out Move on สิ่งที่โชคดีและดีใจไม่แพ้กันคือครอบครัวของผู้ที่มาดูแลใหม่น่ารักมากๆบอกเราสามแม่ลูกว่าไม่ต้องเป็นห่วงนะครับจะดูแลให้อย่างดีสมกับที่บ้านนี้เลือกครอบครัวเขาและครอบครัวของเขาเลือกที่นี่ขอให้มีความสุขและเป็นช่วงเวลาที่งดงามอยู่ที่นี่ตลอดไปนะคะค่ะก็ถือว่าเป็นสิ่งที่น่าเสียดายมากนะคะสำหรับใครๆที่ต้องเปลี่ยนบ้านเปลี่ยนเบอร์นะคะเพราะว่าเป็นบ้านแห่งความรักความทรงจำที่เคยผูกพันกันมาแต่ก็เข้าใจว่ายังมีหลายๆคนที่หลังจากเลิกลากันไปแล้วก็ไม่อยากจะอยู่ในที่เดิมกับความทรงจำเดิมๆและอยากจะไปอยู่ในที่ใหม่เพื่อเริ่มต้นชีวิตใหม่และมองไปข้างหน้านั่นเองไม่ว่าจะอย่างไรจะอยู่ที่ไหนก็ขอให้มีความสุขกับการเริ่มต้นชีวิตใหม่กันนะคะ